เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในงานสัมมนานะคะของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจวนะคะ ซึ่งภายในงานวันนี้จัดได้สวยมากๆเลย อยากจะพาทุกๆคนไปดูนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นงานสัมมนาที่จัดขึ้นมาฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ มีคนไข้หรือสนใจเรื่องของการรักษานะคะ สามารถที่จะมาร่วมงานได้ฟรีค่ะ แล้วก็มีอาหารให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดใครที่เป็นคนป่วยนะคะ สามารถจะรวบรวมเอาประวัติการรักษานะคะ แล้วก็มา consult กับคุณหมอจากประเทศจีนที่บินตรงมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน
วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาเจอทุกๆท่านณวันนี้นะคะ ก็สิ่งแรกที่อยากจะมาคุยด้วยนะคะ ก็เวลาเราพูดถึงเรื่องของมะเร็งเนาะคะเราก็จะนึกถึงคำว่าตายทันทีเลย ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็จะรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตายใช่ไหมคะ แต่ความรู้สึกมันจะต่างกันไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะตาย
นะคะของนุกเนี่ยต้องบอกก่อนว่า นุกมาพูดอย่างเงี้ยการันตีไม่ได้หรอก แต่ถ้านุกเอาคุณพ่อของตัวเอง คนที่เรารักที่สุดเนี่ยยังไปรักษาที่ประเทศจีนนุกก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีได้ว่ามันหายมันดีนะคะ แล้วก็คือคืออาจจะพูดไม่ได้หรอกมันหายเนาะเพราะว่ามันเป็นโรคที่ยากที่จะรักษาได้นะคะ แต่มันทำให้เราดีขึ้นเจ็บป่วยน้อยลงมากๆนะคะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ น่าจะได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากคุณหมอนะคะ หมออูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านมากๆนะคะ ที่รับฟังนุกแล้วก็พี่ประสิทธิ์นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาแชร์บนเวทีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ